เช้านี้เปิดอีกซีกแล้วครับ เฮ้ย แลตา น่าเป็นห่วงพี่น้องเออ เข้าครึ่งสวนแล้ว ไม้ล้านสาม ต้นยอดมาไม่ถึง 500,000 ทีอะ เข้าครึ่งแล้ว อาการน่าเป็นห่วงครับแปลงนี้ครับ เอ้ย ไม้หลอกตาครับ ปราบเซียนแล้วครับ ไม้เบาครับ แพ้งานนี้ครับ แพ้จริงๆ แล้วครับ ไม่ได้แพ้เป็นเล่นแล้วครับ แพ้หลักแสนด้วยครับ ไม่ใช่แพ้หลักหมื่นครับ แปลงนี้ครับ เตรียมใจทำใจแล้วครับ แพ้แน่นอน แพ้มากแพ้น้อยเท่านั้นนะครับ <coughs> นักมวยยังพลิกเกม พลิกมวยพลิกยังแพ้ได้วะ นับประสาอะไรกับการทำไม้ยางเท่านี้ จิบจิบแรงครับ ใช่ไหม FC changhai ทุกคน ไม่สะทกสะท้านเลย ก็แค่มีงานทำ แพ้ไม้แพ้เงิน แต่ไม่แพ้ใจคนดูครับ ซ้ายเอ้ย ไปลูกไป ปาล์มก็ได้กินกันมา เคยมั่งก็ได้กินปาล์ม ในแปลงเหรอ ไปซ้ายเอ้ย ไป กดซ้าย ขาไปเรื่อย กินไปเรื่อยตา กินอย่างเดียว งานการไม่ได้เรื่องไม่ได้ทำเลย ซ้ายมาเอ้ย ซ้ายมาเอ้ย เชื่อเอ้ย ไปเอ้ย โอ้ย ไม้หลอกตาครับ ไม้หลอกตา ไม้เบา เหมือนสำลีเลย ตอนใหญ่โต เอา เอา ไม่สักที นึกว่าขว้างให้ไป ขว้างให้ไป เอาไป นึกว่าไม่ได้ยินว่าไปนิดเดียวเว้ย โอ้ย ลูกพี่ <laughs> เกือบผ่าคอมากัน <laughs> โทษ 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 สนุกกับทีมงาน สนุกกับเพื่อนร่วมงานครับ เป็นอะไรที่มีความสุขมากที่สุดครับ ไม่ว่าที่ใดครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ไม่มีความสุข อยู่ไม่มีการแบ่งปันครับ ที่นั่นก็ย่อมมีความทุกข์ครับ ทีนี้เราแพ้ชนะเราไม่เกี่ยวครับ เราเริ่มต้นใหม่กันได้เสมอครับ ให้อภัยกันได้เสมอครับ เพราะว่าหัวใจมันใหญ่กว่าตับครับ ไม่ใช่ใหญ่แต่คำพูดนะครับ ถ้าใช้แต่คำพูดก็คือคำพูดประเมินออกมาเป็นผลงานนะครับ แล้วก็เวลาถัดไปคำตอบก็คือ จะอยู่ที่ผลงานแล้วก็ความเชื่อมั่นครับ ถ้าเกิดว่าพูดไปแล้ว เชื่อมั่นไม่ได้ ยึดถือคำพูดไม่ได้ ความเคารพนับถือก็จะหมดในภายหลังครับ ปากต่อปากครับ นะครับ อย่าพูดนะครับ ว่าหัวใจใหญ่กว่าตับ วันนี้ถ้าทำไม่ได้ครับ อยู่ในสังคมแคบๆ ในสังคมที่ว่าเข้าข้างกันนั้นอยู่ได้ครับ แต่สังคมความจริงก็คือคุณติดลบไปแล้วครับ ไป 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 ลูกพี่สั่งไปแล้ว ไป ไป ซ้ายเว้ย ไปซ้าย ไปซ้ายเว้ย ไปซ้ายเว้ย อ๋อ ช้างนี้ไม่ได้เดินแล้ว เดี๋ยวใจแล้วแหละ ไปเว้ย ไป ฟังต้นยางไว้ก่อน ไม้พันนะว่าแล้ว ไปเว้ย ขึ้นทางไหนละจานทีนี้ เฮ้ย ควาญดีๆ ก็ไม่มีมาให้เลี้ยง ไปประเทศวะ กูต้องเลี้ยงเอง เอ้ย ซ้ายมาเอ็มเว้ย ซ้ายเว้ย ไป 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 ลงไป ไม้บอกไปนะ เฮ้ย เหมือนสำลีเลย เลมันใหญ่ ใหญ่จริงอะ แต่บอกไปนะ นั่น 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 ซ้าย อย่าทำโผเป็น ทำเป็นหนังตลก ไม้บอกนี่โล ที่ไหนมีความจริงใจเราไปที่นั่นครับ ไม่ว่าแปลงไม้ หรือว่าสถานที่ต่างๆ ก็ตามครับ ที่ที่เขาไม่ต้อนรับไปทำไมครับ ตรงไหนที่อบอุ่นอยู่ตรงนั้นครับผม ซ้ายเว้ย ไปเว้ย ไป เว้ย ไปเว้ย ไป เว้ย ขวามาเอ็ม อย่าไปชนรถละตา ขวามา ค่อยคุยเข้าไป ขวาเว้ย ไอ้โตมาแล้วลูกไป เว้ย อ๋อ อย่า พระโอเจนอย่ากว้างจังไง พระโอเจนอย่ากว้างจังไง เดี๋ยว เดี๋ยวไป โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย ไป โอ้ย มาน้องมาไม่หันไปแล้ว ไป ไป โอ้ย ไป โอ้ย เอา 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 คุยติดรถ ก็พูดไม่ได้ด่าใครนะครับ พูดเรื่องจริงเพ ทุกวันนี้บอกแล้วว่า ผู้คนนั้นไม่ชอบเรื่องจริงครับ ชอบความตอแหล ชอบถ้อยคำที่ยกยอกัน ถ้าพูดตรงๆ ว่ามึงไม่ผ่าน มึงใจไม่ถึง มึงใจเท่าอีหมด ไม่ชอบครับ ต้องบอก โอ้ หรอยลูกพี่ วันนู้นวันนี้เท่าไรถึงกัน แต่ทีนี้ไม่เอาครับ ยก ขวามายกเอ็ม เมือเอ็ม เมือมายก เมือมายก ไปขวายก ยก คุยยก งานมันช้าแต่งานมันได้นี่น้อง ยกไปเว้ย ยกไป ยก เบาๆ เดี๋ยวหาเหี้ยนโล เออ จ่าตีนมั่ง ยก ซ้ายมายก ซ้ายมายก เมือซ้ายมา เอ็ม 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 ซ้ายเมือมา ไม่อ่านข้าวแก่มันคลาดไอ้เรื่อยนักหน้านี่ จากนี้กูจะทุบจะตีพุทธวันๆ ไปซ้ายไปยก ซ้ายยก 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 ไปซ้าย ได้ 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 ไปซ้าย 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 ไปยก ไปซ้าย ไปซ้าย ซ้าย อุ้ย ซ้ายไป อุ้ย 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 ขวา ขวาไปยก ขวายก ไปขวายก ยก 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 ก้มยกไป ยกรับไป รับ ไอ้ดีเดี๋ยวไม้ตีตามัน กิ่งมาโอ้ย กิ่งมาโอ้ย ยก รับ เออ เอ้ย อย่าได้โม อะไร อยู่แต่กับมึงวันทั้งวันแลงกับมึงไว้ ไป ไปซ้าย อุ้ย ไปซ้าย กว้างก่อน ยืนท่า ไป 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 น้องไม่มีสักแรงวันๆ เหาะทื่อ แต่งผู้เหาะจะไม่เป็น 100 ปีเหาะโบราณ มกไว้ จะทุบจะตีพุทธ ตัวตีนู่นนี้ก็ไว้นี่ มาไอ้มุ้ย ไปมา มา มา มาเอ็ม นวลปรับมันวาว กว่ามาเอ็ม โอ้ น้องมาแล้ว ก่อนวันเดียวหมดแล้วลาว ไม้ล้านสามแม่งเข้าครึ่งแล้ว ยอดมาไม่ถึง 500,000 ที กูแลยับนัก เออ กว่าเมื่อมาเอ็ม กว่าไอ้มุ้ย มันยืนกว้างห้อย กว่าไอ้มุ้ย โอ้ย โอ้ย ไป โอ้ย โอ้ย ขวามือเอ็ม ขวามือเอ็ม ขวาเอ็ม โอ้ย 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 ไป ไป โอ้ย ไป โอ้ย ขวา ถือออกทำไมเท้ากูเหรอ กูจะไว้สำหรับแทงช้าง โอ้ย ไป โอ้ย ไป โอ้ย จิ้มอิดอิด จิ้มวุยวุย เดี๋ยวแทงเข้าเป็นคืบหมดเสร็จครับ โอ้ย ขวามือเอ็ม ช้างไม่ ซ้าย โอ้ย ซ้าย ซ้าย ขวาถอย ซ้าย อ้อ ทางอยู่ไหน พอเห็นไม้ที่ไปทาง ไม้อยู่ขวาไปซ้าย แบบไหนวะช้างนี่ ขวามือเอ็ม โอ้ย โอ้ย ขวามือเอ็ม ขวามา โอ้ย ขวา โอ้ย ขวามา โอ้ย ขวามือเอ็ม ไม้มันอยู่บนเหลาไปเนอะ ต้องรวนเหลา คุยรวนมา ขวามือเอ็ม ขวามาเอ็ม โอ้ย ขวาเอ็ม โอ้ย ขวามือเอ็ม ขวามาเอ็ม สวัสดี FC ทุกคนครับ ไม่ได้คอยแลหน้าจอ แลแต่ช้างไลฟ์สดไปด้วยครับ ขออภัยไม่ได้ตอบเม้นนะครับ ซ้าย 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 เวลางานอันตรายครับ ซ้ายมือ ซ้ายยก ซ้าย ก้มยก โอ้ โลเป ก้มยก คุยยก ไม้อยู่บนไม่ขึ้นนะ ยก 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 คุยยก พี่เพิ่ม วาง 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 ยอม เติม ซ้าย ซ้าย รวนไป รวนซ้ายไป รวน โอ้ ได้ ได้ ไป ขวา ไป ขวา ขวา โอ้ย โอ้ย ขวา โอ้ย ซ้ายมือ ซ้ายมือ ซ้าย โอ้ย เจอ โอ้ย โอ้ย เจอ โอ้ย ก้มรวนมา ก้มมา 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 ก้ม ก้มมือมา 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 มือ ก้มมือมา มือ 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 เอาได้วาง นี่แหละครับ พลายประเสริฐช้างพลายครับ งานมันช้าแต่งานมันได้นี่น้องเห็นไหมครับ ซ้ายมือ มาตอนนี้นะเบน ซ้ายมือ ซ้ายมือ คลาดอย่างแรง ถอยอย่างลง ซ้ายมือ ไม่งั้นก็โอเคเลย เอ้า กูไม่ได้แขวนพระอุเชนจ้ะ ซ้ายมือ ซ้ายมือ เอา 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 พระอุเชนก็ไม่ได้แขวนนี่ ถอยอะช้าง เอา เอา